สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านค่ะ สวัสดีต้นเที่ยงเที่ยงเด้อค่ะ ประมาณ5 โมงเกือบเที่ยงแล้วค่ะพี่น้อง มื้อนี้กะพาพี่น้องเขาโคเขาป่าเนาะค่ะ มื้อเสาร์ติดภารกิจก็เลยลองมาเลาะเบิ่งต้นเที่ยงเนาะค่ะสิมานบ่สวัสดี FC ใหม่ FC เก่าท่านผู้ชมทั่วโลกค่ะ เข้ามาแล้วก็พอแล้วค่ะนี่ดอกแรกแหกมัน
ครับสวัสดีครับ เป็นจังไดเนาะพี่น้องเงียบเหงา บ่ได้หาเห็ดหลายมื้อแล้วครับนี่
บ่ได้หาเห็ด มือเดียวหนึ่ง
ครับ
หามือเว้นมือค่ะ
พี่น้องก็บ่ได้หาคือกันหาได้ก็ บ่พอมีเนาะครับพอได้ มองแน่ก็ได้ดอกสองดอกสามดอกครับ พี่น้อง
มาเลาะเบิ่งสิมานบ่ดอกงามๆเลยค่ะนี่
เห็ดขาวครับ สิได้ซ้ำใดเนาะพี่น้องมื้อนี้ สิได้เฮ็ดหยัง ไปพุ่นทางพุ่นมีอีกครับ เก็บเห็ดขาวครับบัดนี้ เห็ดขาวดิน
ดอกงามเด้อค่ะดอกตุ้มตุ้มเลยนี่
นี่ครับ
กำลังขึ้นใหม่
มาพี่
ข้างในอีก
นี่ครับ โอ้ทางหน้าก็มี เห็ดหยังก็เก็บเด้อพี่น้อง พี่น้องก็สิคือกันแหละไปหาเห็ด เห็นเห็ดหยังก็เก็บครับช่วงนี้ เมิดอีหลีเห็ดครับ
อึดเห็ดอึดเห็ด
บ่ว่าแต่ดงใดเลยครับซ้ำกันนะครับ
แต่ว่าให้เขาแป้งนี่ก็แกงแสบเด้อค่ะ บ่ได้เล่มค่ะบ่ได้เก็บ
แต่เมืองเห็ดมันปลูกสิมีบ่
<laughs>
ฮะ
ก็มีเนาะ
สิละครับมาสายเมื่อเช้าก็ติดภารกิจ
ต้องมาสายกันไปเถอะ
แม่นเธอสิเข้าป่าขี่รถมาหอดป่าพี่น้อง
หาหมู
ใช้เวลา
สองดอก
3ไหมเห็นดิ
ค่ะ
นี่ครับ
อ๋อ
ข้าวแป้งครับ
ดอกงามๆเลยค่ะนี่บ่ถือฝนงามค่ะ
งามแข็ง นี่ขาหัก
คือตำเนียงล่ะ ตำใหม่ที่น่ะ
นี่ครับ เก็บไปเรื่อยๆครับเพราะได้แกง บ่เต็มตาบ่เป็นหยังครับพี่น้อง
แต่กะลุ่นว่าเฮาสิเต็มบ่
แม่น ครับเข้าใจช่วงนี้เฮ็ด วู้สุดยอดอีหลีครับ ก็สิเฮ็ดกินเฮ็ดอยากก็คือเฮ็ดถ่าเฮ็ดออกครับ
แต่ว่าเห็ดมื้อวานนี่เพิ่นปูเพิ่นอนุเคราะห์มากเนาะ
<laughs> แม่น มี FC เพิ่นอนุเคราะห์มาก็เลย ต้องเฮ็ดกินครับ เมื่อวานบ่ได้เข้าป่า
แต่เฮาก็สิเป็นกับเขาวธรรมดาแหล้วเนาะ
แม่น
โอ้ยเมื่อคืนนี้มิวสิกไข่เมดคืนพี่น้อง
แม่นฉีดวัคซีนบ่ได้นอนเลยครับ
ฉีดวัคซีน
เมืองตาเพาะมิวสิกแดงจึงคืง โอ้ย
นั่งเป่าลูกเมดคืนเพราะว่าหมู่บ้านลูกก็ฉีดวัคซีนน้ำแน่เฮาก็เลยบ่ได้เข้าป่า ก็เลยได้ว่า
บ่ค่อยบ่ได้นอนแทบบ่ได้นอนเลยครับเมื่อคืนต้องเสร็จโตเมื่อคืน ไปพี่น้อง ลุยต่อครับ
ไข่เขียวค่ะ ให้เขาแป้งหมูใหญ่ไงพี่น้อง
นะครับ เห็ดข้าวเปีย หมูใหญ่เห็ดเขียวกับมีไข่เขียว
เทาไปเทาไปกันนี่เทา
นี่เทาครับนี่อู้เน่าเป็นสิบเลยครับ
มาเหนียวนี่ ไก่งาม
เน่าเป็นสิบเลยเห็ดไข่เขียวครับพี่น้อง
มันนี้เก็บเห็ดข้าวแป้งด้วยค่ะหมูใหญ่ สิได้รั่วอยู่ดอกพี่น้อง
จะได้เลี่ยอยู่
หูซื้อว่า สิเลี้ย อยู่ซื้อว่าเลี้ยวไปนี่เห็นลายดอกอยู่ค่ะ
แมน ตอนนั้นบ่แมนแมนบ่
แม่น
แมนอยู่
โหลด
ว่าจะเฮ็ดเบื่อพี่น้อง
ข้าวแป้ง
แข็งดีครับ
ดอกแข็งดอกไง มาพี่
โอ้ เก็บเก็บเก็บ เอ้ยมึง
เท่าไหร่แน่
เลี้ยวเห็นดอกเน่ากับสะอ้อนพี่น้อง
เท่าไหร่แน่
ฮะพุ่นอยู่ทางพุ่น
แน่ๆอยู่เท่าไหร่
นี่ครับ
ป๊าดยังมีคนอยู่พี่น้องขนาดมาเที่ยง
เนาะ ขี่เขามาบ่มีรถเด้อครับ
เขาฝากได้อยู่
สงสัยเขาทั้งปลาขยะบ่ นะครับพุ่นพุ่นพุ่น
นี่นะเอาใส่หน่อยนี่
บ่ได้บ่ได้พุ่นพุ่นดอกนั้นได้อยู่ มื้อนี้วันที่16เด้อครับพี่น้อง มันๆครับมื้อนี้
<laughs> ไผสิหมานคือไผสิบ่หมาน
แม่นในโชคดีกันทุกคนเด้อพี่น้อง วันที่16
ไผสิได้เป่า
โอ้พี่ดอกนึงดอกนึง
ไหน
พี่
กำลัง หมอกไปหมอกมันกระเทียม
นี่ครับไข่เขียวครับ
เฮ็ดนี่แข็งดีขนาดค่ะเพราะว่ามันฝนบ่ตกเนาะดีนะ
ฝนบดตกครับ ดินสิแห้งนิดหน่อยครับ
เอาชมความงามไกลๆนะอ้าย เอาเลยเด้อ เฮ้ยเบิ่งขาติละงาม
สิบ่ค่อยได้จอปานใดเด้อพี่น้อง เห็ดขาว ไป ไข่เขียวครับนี่ไข่เขียว ไข่เขียว แต่สีกับเพิ่นก็เกลือมืดแล้วครับ แมงกินเนาะ
แต่ว่าแข็งดี สวัสดีค่ะป้าดาบ้านทุ่งค่ะพี่
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับมา
น้อง
สวัสดีค่ะ
พอกัน
FC ของแฟนหรือบางที่นะคะเนาะ
โดยบังเอิญครับนี่ครับ เพิ่นหมานละเด้อครับนี่
เราหมาเหรอแล้วแต่หลายเติบอยู่นี่
โอ้ย นี่ครับ
พอได้กินนะคะเนาะ
แมนครับเพิ่นมาก่อนเพิ่นก็หมานก่อนละครับนี่
เขาถือกระตามาลองกองแกงเขาสิได้บ่
มาแต่มื้อเช้า
สิได้อยู่เดี๋ยวก็ได้
ค่ะ ในขณะกรับเร็วนะคะเนาะแม่น
ไป
ครับ
ถือเสียมมาเสียมหาย
นะ นี่บ่ถือ
เสียมหน่อยให้
บ่ถือเลยงวดนี้มื้อนั้นเอามาเสียอยู่นี่ล่ะ
บ่
แจ็คไปอยู่หม่องใดบ่เห็น
เอ้ยหายหลายเที่ยแล้วทั้งมีด
ไปซื้อใหม่
แมนนี่หายสองดามละ
ทั้งหยัง ค่ะ
ไปค่ะ
ไปครับ
ค่ะขอบคุณค่ะโชคดีแล้วล่ะ
ไปต่อเฮา จ้า
ครับผมครับ
แดง
แดง
ดอกสวยๆเลยนี่
ครับเปียงครับ
บักสุวิกะ
โอ้ย สิบ่รอดเลยพี่น้อง
โอ้ย
แน่นแน่นท้อง
หลายได้อว่า บ่แน่ก็กินเจ็ดเขา
ขอเฮ็ดไข่อีกแล้วครับ
ไข่เขียวอยู่เป็นแปดเลยไม่มีใครเห็น
ไข่เขียวเด้อครับนี่ ในถนนคนเดินครับ
ในถนนคนเดิน เฮ้ยขาใหญ่
เห็ดขาว
โดยมากอาจจะเป็นเฮ็ดนี่นะคะพี่น้อง
นี่ละแซ่บ เก็บถูกเห็ดที่กินได้ครับช่วงนี้
เอาทุกอย่าง
เหลือคือเห็ดวางหันบ่ได้เด้อพี่น้อง
เอาเหลือกบ่ได้มื้อนั้นเขาพอเฮ็ดไข่เป็นเวอร์เขาเหลือก
แม่น เลือกก็เลยบ่เอาครับช่วงนั้น
แต่ตัวนี้
แต่มื้อนี้ต้องเอาครับ
เอา
หมานหมูใหญ่ๆแน่เด้ออิหยังอ่ะ
แต่ไทยเขาขอให้ผัวไฟอยู่เด้
แม่นเขาพอ
ขอบ่เนาะ
10ดอกครับพี่น้อง
มัน เดี๋ยวนี้
แต่ว่าสิย่างส้นบ่
ดวงดีมา
เห็ดไข่เขียวครับสองเด้อมองนี้แต่ตัวนี้เอาดอกบ้านก่อนครับ
แล้วก็นี่ก็เห็นดอก
นี่ เด้อ
มันแสงแดดสะท้อนแสงแดดไปจะได
จับ
เอาเลยเด้อ
เอาเลยเด้อเอาเลย
เอาเลยเด้อ ดอกงามค่ะดอกไง
พี่ครับ งามครับนี่จู้มีก็งามมาพี่
ใส่จุ่มอยู่ใส่
จู้มีก็งามครับ
แล้วก็นี่ก็หอดแต่ดอกบานแต่ไม่เห็นดอก
นี่ครับดอกจู้ม้
โอ บางสวิตเดียวเห็นเจเนาะ เอาไก่ๆเบิ่งไก่บ่
เอา ไปแล้วครับ เหลื่อมบ่เป็นหยังครับ
มันเหลื่อมบ่นี่ จะเหลื่อมบ่เหลื่อมก็บ่หูดอกเด้อพี่น้องมันแดดค่ะต้องเว้น
ให้แต่พ่อเนาะ มันแดดจักสิหันไปทางใด
มันแนมยาก
แดดแห้งครับมื้อนี้ ถือว่าแห้งอีกมื้อครับแดด ตุ่มที่เขาเปลี่ยนครับ นี่ เห็ดขาวครับ
ดอกงามๆนี่ เก็บแต่เห็ดขาวนี่แหละพี่น้อง
ไปเรื่อยๆครับ
เห็ดไข่กับ
ขาวเขียวแหลปื้อหยังเอาเมิดครับมื้อนี้ ไม่เว้นชมพู่ก็เอาครับพี่น้อง
ชมพูก็เอา เดี๋ยวไปพอจุ่มๆก่อนสิทางเบิ่งงามชมพูนี่
เมียน โอ้ย หาเห็ดซอยกันเด้อพี่น้องเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเห็นแล้วก็เอิ้นเด้อ
ก็ ล่องลอย
เห็นแล้วก็เอิ้นเด้อพี่น้อง พี่น้องหาเห็ดก็สิหายากคือกันนี่แหละครับเนาะ นี่ครับดอกนึงครับ
ใช่คะ
พี่
สำรวจไปสำรวจมาก็พอ
นี่ครับ
เก็บเห็ดขาวค่ะมื้อนี้
แมน เอาไปแกงกินแรงนี่เว้ย ใส่ใบมงแซ่บๆหอมใส่น้ำปลาแดกนัวๆครับ แป้ง
อุ้ยเพิ่นยังมีลูกหน่อยอยู่
ว้าวครับตัวนั้นน้อย ไปพี่ครับนี่เห็ดมันปูครับ
เอาเห็ดแดงก่อน3 ดอกนี่
ใช่ โอ้เห็ดแดงเราก็มี นี่ครับ
ทั้งสีแดงทั้งสีขาวทั้งสีเหลืองอยู่ด้วยกันหมด
นี่ สีพุ่น
4 ดอกคุณว่าแต่จะ3ดอก
นี่ เอ้าใส่ปะ
เอาเห็ดอันนี้ก็เก็บรัวๆคือกันแหละพี่น้อง <laughs> แป้งแดงขาว
แน่น เหลืองมันงามวะล่ะ
งามนี่เลย
เห็ดมันปู
นี่เลย
นี่ไหม
สีแดงโอ้
นี่ครับ
ก็ต้องทาใกล้ๆมา
นี่
พี่น้อง วันนี้สิพาเก็บ ดงดอกไม้สีเหลือง สีเหลืองนี่หายากเลยค่ะ
แม่น
บ่ค่อยเห็น
ดอกกับบ่ค่อยงามคือจัง สีชมพูครับ
มันสีงามเป็นบาง
แม่น
โอ้ยเก็บ ยามใดจะสิเก็บเหลียวไป
ทีไปเลยครับ เป็นหมูเป็นขณะเรียกว่าแต่
พ่อมอง จุ่มๆเนาะ
ดอกไม้ล้นครับ หลายแห้ง มีแดงครับดอกนึงครับ ผลแดงครับนี่ โอ้ยฝ่าห้องไรดากแต่เด้อพี่น้อง
ฝนกับลิ่น
ห้องแจ้งแจ้งครับ
เที่ยวลิ่นเที่ยวอันนี้อยู่
ฝ่าห้องแจ้งแจ้ง
ป่าอีหลี กำลังจะหาเห็ดเห็น
จังไดเนาะสิได้ออกจากป่าก็สิได้หาต่อลุ่นกันครับ
โอ้ สิเต็มหมด
<laughs> เต็มบ่เป็นหยังครับ คืออุปสรรคก็ต้องมีสุคนนะครับ บางเทื่อฝนมาเขาก็ต้องออก พอแล้วคู่หนึงครับพูดครับนั่นยังงามครับนี่
งามเลย
งามครับนี่
เดี๋ยวเอาออกก่อน
งามสองดอกครับ
หนึ่งคู่หนึ่งคู่ในที่สุดก็เจอ
เอา เห็ดขาวครับ โอ้ เสียงนี่บ่แม่นเสียงไผเด้อบ่แม่นเสียงคนครับ เสียงหมา
<laughs> เห็ดไข่เขียวดอกงามๆ
ว่าให้เรียนมาหาเห็ดให้เพิ่นก็มานอนเผา
มันนอนเผาเห็ดไว้
ก็เลยเขามาซองได้ดอกนึงครับนี่ หมาครับ <laughs> อยู่ในป่าเด้อครับ
อยู่ในป่า
มันมานอนเฝ้าไว้หาเห็ดซอย แวะเขามาเมืองกับแม่นี่หลีครับ ฮะ หมาแล้วฮะ หากินน้ำหมาเด้อมื้อนี้มามามาเดี๋ยวเร็วเห็ดหลังแหล่พี่น้อง
ดอกใหญ่เลย เห็ดลังแหล่ดอกใหญ่ก็เห็ดเขาไข่
อุ้ย
<laughs> โอ
ใหญ่คัก้
ย นี่ยังแข็งดียังสวยงาม
ให้มั้ง โอ้ใหญ่ๆครับนี่
<laughs>
หมู ดอกเดียวก็เอา
ของ
นะ
เฮ็ดทานว่ะ
โอ้เห็ดทานนะ
<laughs>
เห็ดผึ่งหวานครับ
ดอกงามๆเลย
ไหน
พี่ดอกนึง
ไป
มันแดดมันก็สิแนมยากแน่เนาะ
อ่ะ นี่ครับ
เฮ็ดผึ่งหวานเนี่ย แดดก็สิแนมยากแน่ ผึ่งหวานค่ะ เข้าป่าตอนเที่ยงก็ยังพอคนอยู่เด้อพี่น้อง
หลายอีกต่างหาก
ว้า
ขอซีแล้วครับมองนี่ นี่ครับ
สวย
หวาน นั่นคือสิบ่ได้
เฮ้ย
นั่นข้างๆได้บ่
สอง หาคนเด้เฮ้ย
โอ้ ได้บ่ต้น
ตัวหนึ่งเปื่อยใส่กันแล้วนี่เหลือดอกได้อยู่
ดอกนึงครับ นางถาบยางด้นพี่น้อง
งามแห้ง
งามงามครับสมกับนางถาด้นอยู่พี่น้องนี่ อุ้ย นี่
เนาะ
เอา
ดอกยางงาม
เป็นครับ ฝากกระห้องมาไก่ละ
จะได้เจอห่วงคักแท้พี่น้องเอ้ยสิหาตัวได้โดนปานใดเนาะค่ะ
อุ้ย ไข่เขียวครับ จุ่มนึง ไข่เขียวครับ เด็ดเปียงๆก็ห่อง ห่องไรบ่ฝนนี่
ห้องคึมคึมอยู่ ก็จี้ค่ะ โอ้ยบ่ได้
ครับ ขาวดินเด้อพี่น้องนะ สองดอกครับ ดอกนึงครับ
ถึงหวานดอกนึงค่ะพี่น้อง งามๆค่ะ ตรงนี้มีสองดอกเด้อค่ะ ดอกจี้ค่ะ เฮ็ดผึ่งหวานอีกดอกนึงค่ะพี่น้อง ออกหลายดอกเด้อค่ะอุ้มนี่ นี่อีกดอกนึงค่ะ อ๋อหมองนี้พอเป็นหมูเลยค่ะหลายดอก ดอกนึงค่ะ อีกดอกนึงค่ะพี่น้องงามๆค่ะ
เป็นหมูเลยครับมองนี่ ไข่ขาวครับอุ้ย
ตุ่มยังไงเลยค่ะพี่น้อง
ตูนไงอยู่ในหลืบอยู่ในไตไม้ครับนี่ ไข่เขียวครับนี่ ดีฝนบ่ทันตกพี่น้องหาได้เรื่อยๆมันปูครับ เห็นงามก็เลยเอาเด้อพี่น้อง นี่ครับ
เสียงอยู่ พี่น้องเอ้ยหวีวีอยู่
เรียงกันเลยพี่น้องเห็ดมันปูครับ เก็บไปพอแล้วเลี้ยงพี่น้อง แล้วเลี้ยงแล้วง่ายอยู่เลยครับเห็ด ช่วงนี้หาเห็ดกินยากครับ อีกสองดอกครับไข่เขียว เผิงหวานครับเฮ้ยมาดู
ดอกงาม
มันไกลๆนะ งามๆเลยครับเห็ดเผิงหวานเด้อ
กำลังแหล่ค่ะพี่น้อง
แล้ว เผิงต้องครับ ตัวนี้ดอกหน่อยเด้อพี่น้อง โอ้ดอกแม่โป แม่โป โอ้ยใหญ่ๆครับนี่ เดี๋ยว โอ้ เอา
สิอวยออกแล้วเด้อค่ะพี่น้อง
โอ้ดอกใหญ่ครับพี่น้อง
นี่ ดอกใหญ่ๆงามๆค่ะดอกนึงค่ะพี่น้องดอกสุดท้ายแล้วเด้อค่ะสิได้อวยกลับเฮือนละพี่น้องกลับละค่ะ นี่มอทางสิหอดรถละ ว่าดอกสุดท้ายบางนึงผัดยางออกมาก็ยังมาปล่อยอยู่ค่ะพี่น้อง เห็ดข้าวแป้งค่ะ นี่เห็ดรวมเด้อค่ะพี่น้อง
ไปพี่น้องกลับแล้วครับ
คือว่าหมานอยู่ค่ะพี่น้องหาเห็ด2 ชั่วโมงเนาะค่ะ
ได้หลายอยู่
มาวังเทียงกะ บ่เต็มกับซ้ำเต็มนะคะเพราะว่ายางไปเหลืองค่ะหยอกไปเหลือเนาะพี่น้องได้หมานสารพัดเห็ดค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจเด้อค่ะทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ทุกการติดตาม ขอบคุณที่มาย่างป่าเป็นหมู่กันค่ะสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับไปก่อนพี่น้อง
ขอบคุณทุกๆการติดตามรับชมเด้อค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะไม่พลาดคลิปต่อๆไปของสาวกรรณิกาด้วยค่ะนี่ ผลงานของเรามื้อนี้ก็ ถือว่าเป็นที่น่าพอใจอยู่ค่ะเพราะว่ามาเที่ยงเนาะพี่น้อง ช่วงนี้ก็ประมาณบ่าย 2